สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจวแจวมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้มาในครัวน้อยๆหอยสังของเฮาเด้อค่ะมื้อเจ้า แอนอยู่บ้านค่ะมื้อเจ้าค่ะ แอนอยู่บ้านว่าจะไม่เข้าร้านสักสามวันไม่รู้ว่าจะอดได้หรือเปล่าวันนี้วันที่สองแล้วนะคะ ที่บ่เข้าหาห่านรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี่มันเป็นหิมะมาวันแรก แล้วทีนี้แอนหนาวหนาวมากค่ะเพื่อนๆค่ะเหมือนกับที่แอนว่าแอนเป็นคนแพ้ง่ายถ้าหนาหนาวเข้ามามือแรกถ้าหิมะเข้ามาวันแรกนี่แอนจะรู้สึกเหมือนกับแอนจะไม่สบายเลยเหมือนกับเป็นหวัดหายใจไม่ออกเลยประมาณนี้ไหมคะต้องพักผ่อนแล้วก็กินยาแล้วก็อยู่บ้านสักสองสามวันแล้วร่างกายเฮาสิปรับได้นะคะร่างกายเฮาของแอนสิปรับได้เฮาก็ค่อยไปสู่งานต่อสิในการที่อยู่บ้านแอนจะไม่ไปไหนเลยนะคะสิอยู่แค่ในบ้านอย่างเดียวค่ะแล้วจะออกไปสูดอากาศข้างนอกไปตักสเนสโนคือแอนเฮ็ดหมู่บ้านนี่ค่ะแบบนั้นน่ะได้แต่จะออกไปเดินไปเที่ยวบ่ไปเลยค่ะเพราะว่าแอนรู้ว่าร่างกายของแอนนี่แอนต้องการที่สิพักผ่อนแล้วก็ไม่อยากจะไปเอาความแพ้ข้างนอกเข้ามาในร่างกายของเจ้าของอีกทุกๆคนจะรู้ค่ะว่าลัทธิของเจ้าของเป็นจั่งใดนะคะแอนมาอยู่นานก็จริงค่ะแต่ว่าแอนไม่เคยสู้รบตบมือกับตรงนี้ได้ค่ะทุกๆปีจะมีปัญหาตรงนี้ต้องหยุดงานค่ะคือต้องพักผ่อนหลายๆเหมือนกับว่าแอนเข้าใจเลยนะคะว่าทำไมฝรั่งแถบยุโรปที่เขาเจอหิมะมากๆเวลาเขาเห็นแดดนี่เขาถึงแลนใส่โขบๆค่ะมื้อเจ้าคะตอนแรกนะอยู่เมืองไทยนี่มองเห็นฝรั่งเขาวิ่งใส่แดดนี่เราเหมือนกับว่าเอ๊ะมันบ้าหรือเปล่าทำไมมันไม่อยากจะอยู่ในร่มในนั่นพอมาเจอกับตัวเองเพื่อนๆรู้เลยค่ะว่าแสงแดดบ้านเราน่ะมีคุณค่ามากมายเลยเด้อค่ะเด้อแอนจะมาบอกว่ารายชื่อของเพื่อนๆแอนได้ทำลงมาในขวดโหลขวดในขวดโหลได้ประมาณนึงจะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆคะแต่ยังไม่เสร็จค่ะถ้าเสร็จแอนจะเอามาจับฉลากก่อนวันที่สิบห้านะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ดูของขวัญได้ดูลายผ้าของแม่แอนซัดๆถนัดตานะคะเมื่อเจ้าคะจะได้ไม่เห็นแค่อยู่ในรูปคนที่โชคดีนะคะสำหรับคนที่โชคดีถ้าแอนทำคลิปจับฉลากแล้วสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ที่ ที่ช่องอ่า YouTube ของเราใต้คลิปนั้นได้เลยที่อยู่อะไรหรือถ้าใครไม่สะดวกไม่อยากจะพิมพ์ที่นี่ ก็สามารถเข้าไปพิมพ์ในในเพจร้านของแอนได้นะคะ เพจร้านของแอนกสิมีชื่อว่าซื้อซื้อแอนเลยค่ะ Nion's Thai Take Away นะคะกสิขึ้นเลยโอ้ยเบิงก่อนมันโอ้ยอยู่เครื่องนั้นพอดีค่ะ แต่แอนคิดว่าใช่ค่ะเพราะว่ามันบ่มันคิดล่ะแอนก็ไม่ค่อยจะเล่นเพจด้วยค่ะกะใครสะดวกช่องทางไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันมันไม่เยอะมันมันบ่หลายคนยังสินะคะแอนว่าเอาที่สะดวกเลย ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆสะดวกที่จะมาคอมเมนต์ใต้คลิปที่แอนประกาศไปว่าใครโชคดีกับคอมเมนต์ใต้คลิปเลย ถ้าแอนอ่าแอนจดที่อยู่หรือแคปเสร็จแอนก็จะลบออกเลยค่ะนะคะเด้อเอาตามสบายเลยค่ะกับว่าเป็นหยังเนาะค่ะเนาะแอนจะพยายามทำให้เสร็จก่อนวันที่สิบห้าเด้อค่ะเพราะว่าแอนอยากอยากให้เพื่อนๆได้ของขวัญท่านปีใหม่ค่ะ ถ้าแอนแอนไม่เสร็จก่อนวันที่สิบห้านี่แอนคิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ของขวัญปีใหม่แน่นอน <laughs> ก็เลยสิพยายามเฮ็ดให้แล้ว แล้วทีนี้ทางร้านเราอ่ะในช่วงปีใหม่ในช่วงเดือนนี้นี่ แขกทางร้านเราก็จะน้อยด้วยนะคะ แอนก็เลยบ่ได้ห่วงว่าเราต้องไปนะคะ เพราะว่าปล่อยให้เด็กๆเขาจัดการไปเลย เพราะว่าแขกมันเป็นอย่างนี้ทุกปีค่ะสำหรับร้านน้อยๆของแอนนะคะ แอนจะรู้เลยว่าเดือน December เดือนสิบสองนี่ แขกทางร้านเฮาสิน้อยน้อยน้อยมากเลยค่ะ บางวันนี่แทบเหมือนกับป่าช้าเลยจังซี้เพราะว่าหยังมันคือน้อยติ เพราะว่าแขกเขาเริ่มของขวัญคริสต์มาสของเขานี่สำคัญเด้อค่ะเด้อสำคัญแล้วก็ เขาน่ะเอาเวลาเอาเงินน่ะบอกง่ายๆว่าเก็บเงินไว้ซื้อของขวัญตรงนั้นน่ะให้ลูกให้เต้าให้ให้ครอบครัวนะคะเพราะเพราะว่าของขวัญหรือหนึ่งปียิ่งคนที่มีลูกมีหลานนี่เขาสิรอเด้อค่ะคริสต์มาสยามใดคริสต์มาสสิมาเนาะฉันอยากได้อันนั้นฉันอยากได้แม้กระทั่งตัวเราใหญ่โตขนาดนี้แอนก็อยากได้ของขวัญคริสต์มาสคือกันเด้อค่ะแต่ของแอนน่ะป๋าจัดการไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆรู้ไหมเดี๋ยวมาดูมารอดูของขวัญคริสต์มาสของแอนเด้อค่ะแอนตัดสินใจว่าแอนจะซื้อมานานมากแล้วนะคะเงินน่ะพอซื้อได้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าในนั้นคงอาจจะเป็นเพราะเรางกด้วย <laughs> ความขี้เหนียวของเราด้วยแหละเราเลยไม่กล้าซื้อเลยเป็นของขวัญชิ้นแรกที่ป๋าซื้อให้อ่าที่แบบว่ารู้สึกชอบมากค่ะบ่เอาหยังอีกเลยก็ได้ค่ะขอให้ได้ตัวนี้มามาล่อเบิ่งกันนะคะว่าแอนป๋าสิซื้อหยังให้แอนค่ะแล้วก็แอนเป็นคนเลือกเองกับมือเลยแล้วก็รู้สึกว่าถูกใจหลายๆค่ะมุเจ้าค่ะเขาก็บ่ได้มีราคาแพงมากมายหยังดอกค่ะไม่ได้ราคาสูงแต่ว่าความรู้สึกที่ว่าเฮาอยากได้เอ๊ะทำไมเราไม่กล้าซื้อสิกะกะงงเจ้าของอยู่เด้ค่ะมุเจ้าค่ะ แต่แต่ก็งงตัวเองอยู่แต่ก็มีหลายเหตุหลายผลหลายๆอย่างที่ทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจซื้อบวกกับบุคลิกของเราไม่มั่นใจด้วยก็สิว่ากันไปเนาะค่ะเนาะเรื่องเรื่องการซื้อน่ะซื้อมันก็ <laughs> ก็ว่ากันไปค่ะแล้ว คนที่โชคดีที่จะได้อ่าได้ของขวัญได้อ่าผ้าลาย อะไรเอ่ยผ้าทอมือไปห้าคนน่ะต้องต้องตอบถูกด้วยนะคะเด้อต้องตอบถูกแล้วก็อย่างที่แอนถามว่า ร้านของเราจะครบ สิบสองปีในวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรจั่งซี้แม่นบ่ค่ะสมมุติว่าเพื่อนๆที่ตอบถูกว่าร้านของคุณจะครบสิบสองปีในเดือนเมษาปีหกหก จั่งซี้แม่นบ่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเดือนเมษาอยู่แล้วก็รู้ๆทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไม่ใส่วันที่มาแอนจะไม่แอนจะไม่โกงเพื่อนๆคนอื่นที่ตอบถูกเลยนะคะคนนั้นแอนก็จะไม่เอามาจับฉลากนะคะเพิ่นตอบถูกอยู่แต่ว่าเพิ่นตอบบ่หมดจั่งซี้วันที่น่ะคือสำคัญเลยนะคะเพื่อนๆต้องตอบให้ตอบให้ได้ทั้งวันที่แล้วก็เดือนจั่งซี้ค่ะเพื่อนๆตอบถูกนี่แอนก็ดีใจมากเลยนะคะเพราะว่าหยังติ เพื่อนคนที่ตอบถูกตอบคำถามร่วมตอบคำถามของเรามาแอนดีใจทุกๆคนเลยค่ะแอนอยากสิให้ตอบถูกมากๆแล้วก็อยากจะเอา ชื่อมาใส่ในขวดโถมากๆเลยแต่ว่าถ้าตอบไม่ถูกเราก็เราก็แบบ แฟร์ๆกันน่ะค่ะถึงจะตอบ แค่ไม่มีวันไม่ได้เหรอแอนแอนก็อยากให้เด้อค่ะแต่ว่าเพื่อนๆทุกคนก็ต้องต้องเข้าใจนำว่าเพื่อนคนที่เขาตอบถูกเขาก็อยากอยากลุ้นคือกันจั่งซี้แหมค่ะเอาเลยเอาเป็นว่าสบายใจทั้งแอนแล้วก็สบายใจทั้ง เอฟ ซี ไม่ต้องมานั่งดูคอมเมนต์เพราะว่าแอนไม่ลบจะไม่ลบคอมเมนต์เลยนะคะสามารถดูได้เลยค่ะว่าแอนน่ะเอาคนที่ตอบถูกจริงๆไหมมาลงข้างในนี้ค่ะเดี๋ยวแอนจะขึ้นรายชื่อให้ดูนะคะแต่คนที่ตอบไม่ถูกไม่ต้องเสียใจนะคะเดี๋ยวมีโอกาสหน้าค่ะถามแม่อยู่นะคะเผื่อปีใหม่แอนกลับแอนอาจจะจะไปไปดูสีแล้วก็ไปดูลายหรือหรือไปทำอะไรถ้าแม่ไม่ไม่แก่เกินนะคะถ้าแม่ยังมีแรงทำไว้แอนอยากจะทำให้ทุกคนเพราะว่าหยัง แอนอยากจะโปรโมทไม่ใช่โปรโมทเขาเรียกอะไรอ่ะอยากจะจะให้เพื่อนๆดูว่าผ้า ของภาคอีสานผ้ามัดหมี่มัดย้อมของภาคอีสานน่ะเขาสวยจริงๆค่ะสวยงามมากมายเลยยิ่งยิ่ง ถ้าเป็นคนอีสานแท้ๆทำนะคะที่เป็นผ้ามัดมือมัดหยังเองนี่คุณค่าทางใจมันเยอะเลยนะคะราคานี่ย่อมเยาแต่มันตีมันตีค่าทางจิตใจบ่ได้สำหรับสำหรับตัวเราเด้อค่ะเด้อ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยใช้ผ้า ลายทอมือแอนไม่รู้ว่าความหมายจะคืออะไรนะคะแต่ละสำหรับตัวแอนนะความหมายเขาเขามีค่าหลายกว่าเงินค่ะมื้อเจ้าค่ะอ่า ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะกะบ่มีหยังมากมายค่ะ แค่อยากจะมาบอกให้เพื่อนๆรู้นะคะว่าคลิปของเราที่เราจะตอบคำถามรายชื่อของเราได้เสร็จไปนิดหน่อยได้เสร็จไปบ้างแน่แล้วค่ะ แต่อีกไม่เยอะค่ะ อีกไม่เยอะค่ะ อีกบ่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราได้มาลุ้นกันแน่นอนค่ะว่าเป็นจังใดเด้อค่ะเด้อบรรยากาศหนาวหนาวมากเพื่อนๆหนาวจนแบบ โอ้ยคิดถึงประเทศไทยค่ะมุเจ้าค่ะบอกได้คำเดียวเลยว่าคิดถึงประเทศไทยมากมายเลยค่ะก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ ร่างกายเฮานี่ต้องเอาความแบบอุ่นๆเข้าให้ได้หลายที่สุดเด้อค่ะเด้อ ช่วงหน้าหนาวนี่สิเป็นช่วงฤดูกาลที่เราต้องไม่ต้องมาสนใจว่าความสวยความงามของเราจะเป็นยังไงเฮาต้องนุ่งให้หนาให้อุ่นไว้เด้อค่ะเด้อเสื้อผ้าแบบเฮานุ่งอยู่กับบ้านนี่ ก็ต้องอุ่นนะคะ ถามว่าอยู่ข้างในบ้านนี่อุ่นไหมอุ่นค่ะ บ้านข้างในบ้านแอนนี่ แอนอยู่ถึง ยี่สิบสี่ องศาเลยนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเลยค่ะ ถ้าร้อนไปกว่านี้กะ ฝรั่งก็อยู่บ่ได้ <laughs> เขาก็เกิดอยู่กับนี่เนาะค่ะเนาะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างที่สิแบบร้อนทีเดียวเลยค่ะ แต่ว่าในณทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือบรรยากาศของเขามันเปลี่ยนน่ะค่ะเฮาก็อยู่กันไปเฮาก็สู้กันไปเนาะค่ะเนาะชีวิตบ่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปเด้อค่ะเด้ออ่าสำหรับสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศอยู่ที่เมืองหนาวทุกๆคนสู้ทุกๆคนนะคะมื้อเจ้าคะไม่นานเราก็จะผ่านมันไปได้ค่ะ แต่สำหรับคนที่อยู่ประเทศไทยเก็บเกี่ยวบรรยากาศร้อนๆฝากสาวต่างแดนทุกๆคนด้วยเด้อค่ะเด้อเอาความร้อนความหนาวส่งใส่กล่องมาฝากสาวสาวต่างแดนบ้างค่ะสาวๆต่างแดนช่วงนี้ก็สิแบบสุบมุบสับมับแบบไม่ ไม่มีอารมณ์ที่จะทำอะไรน่ะแหมค่ะ อารมณ์อยากสิเฝ้าตั้งแต่กองไฟอยากกี้ข้าวกี้ทากี้ก็ว่ากันไปล่ะค่ะเนาะอยากอยู่บ้านค่ะ เป็นไปได้อยากอยู่บ้านค่ะไม่อยากจะออกไปไหนเลยเด้อค่ะเด้อ ขนาดแอนนี่แอนแอนต้องไปหาซื้อของขวัญคริสต์มาสให้พนักงานของขวัญอ่า เขาเรียกอะไรของขวัญคริสต์มาสนั่นล่ะเนาะให้พนักงานนำเด้อค่ะยังไม่ได้ไปเลยนะคะก็คิดว่าหลังจากที่ร่างกายของเราปกติก็ต้องไปค่ะเพราะว่าด้วยหน้าที่และก็ด้วย ด้วยกำลังใจที่เราอยากจะให้ด้วยความรักที่เราอยากจะให้ทุกๆคนน่ะค่ะมันอยู่ในใจของเฮานี่ค่ะบอกว่าความฮักทุกๆอย่างน่ะแหมค่ะเพราะว่าวันปีไหนปีไหนไม่ได้ให้นี่ก็บ่แล้วเด้อค่ะมันอยากจะให้นะแหมค่ะ <laughs> มันอยากสิให้ค่ะมุเจ้าค่ะก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะคะแต่ลูกชายกับลูกสาวนะเพื่อนๆเอาอิหยังให้ก็บ่เอาเด้อค่ะแม่ฉันมีหมดแล้วแม่ฉันมีหมดแล้วฉันขอเงินได้ไหม ทุกคนทุกคนขอซองขาวนะคะพนักงานทุกคนขอซองขาวค่ะก็สิเว้าไปก็เลย ทำให้เออซองขาวมาอย่างงี้เฮาก็บ่ต้องออกไปข้างนอกจั่งซี้ก็รู้สึกว่าเออหรืออาจจะดีจั่งซี้แหมค่ะ ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามเล่าวเนาะค่ะเนาะไม่เมาส์มอยหอยสังเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอคลิปอยู่ในบ้านกันใหม่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเป็นสาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ